สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baan SomWang ครับ วันนี้จะพากันไปนะครับ ไป เบิ่งปลาไปจับปลาเนาะ ว่าสิได้หลายว่าปลามันจะมีปลาอย่างเดี๋ยวไปเบิ่งครับนา ทุ่งนานอกบ้านนี่แหละ ขี่รถไปครับ ไป นี่นะครับก็เป็น สระเนาะสระที่ขุดไว้ นี่สิมาเฮ็ด มาจับปลาเลยครับอาจจะจับพอกินดอก มาเล่นนา เบิ้งมาเบิ้งนี่ เพิ่นเดินหยังไอ้ที่ดักกุ้งเนาะ จอมดักกุ้งเป็นว่า เดี๋ยวสิเบิ้ง ได้บ่ ก็ บ่หลายปานใดครับเพราะว่า ลงมันตอนเช้านะมันต้องลงตอนกลางคืนเนาะ เบิ่งว่า
มาทหารเก็บออกให้
เอา
อะไรนั่นน่ะ
ทหารน้อย
นุ่งน่ะใส่เสื้อนี่มีขวะน่ะเสื้อหั่นน่ะ
อ๋อ
อ๋อเขาเรียกว่าเหยื่อ อันนี้เขาเรียกว่าเหยื่อ
นี่ อันนี้ พอเพิ่นสิใส่หัวอาหารปลาดุกเอามาคั่วเนาะ คั่วใส่น้ำปลาร้า
เล็กเพียงคักอันนี้ปลาดุกห้ามลูกกลาง
โอ้โห เหม็นมากค่ะ อันนี้เขาฮ้องว่ากุ้งเต้นนะคะ
โอ้
เอาเซอร์
ว่าปัน
เอาเซอร์ชิเลอร์นี่นั่น
เสื้อกระเป๋าอะไรคว้าอ้อแล้วก็เสื้อแล้วก็มัดไว้คือเก่าแล้วลูกที่เห็นอยู่แล้วมันโป่งลงเขามันจมได้ อันนั้นมันเด็ก
เอาพอให้เธอเบิ่งหน่อย หรือ
อันตัวนั้นเนี่ยอันตัวกระจองกันได้เอามาแล้วบอก
ฉันจ้องอยู่ชิเลอร์
เอ๊ะ
โอ้โห
เอาหมวกออกในมองไม่เห็น
เอาหมวกอื่นได้มองไม่เห็น ใช้เกาะหลังคุณตานี่เนาะ
ยัง
เอาพ่อถ่าย
ไหน
เอาเด็กนับมานาค่ะ
โอ้
อันไหนของคุณตา นี่มาหวยไปนี่
มันมีของป่า
เป็นโรคอย่างพอนั่น
ฮะ
เออ
ขี้หิน
โอ้ขี้หิน
ขี้หินท่วงเห็นจม
ขี้หินท่วงให้มันจมบ่ให้มันฟู
นี่ของนักโก้
เฮ็ดแต่มันฟูลองลองหันมันกับนั่น
กับของ อันนี้ ของอิงเป็นแม่
อ๋อ
นี่ก็เป็นหัวอาหารปลาดุก
เออปลาดุก
กับบ้านโดนหัวอะไร
แต่มัน
ใช่แต่ใช่คนมาใส่
นั่นคักแท้นะปลาดุกน้อยนั่นหัวอาหารปลาดุกน้อยปลาดุกเล็ก
กับบ้านโดนหัวอะไรป่า
สุดยอดเลยนะ
สุดยอด แน่นอนเลย
โอ้กิน
ไปแฮนรถขาเลย
ข้าวดิ
หัวน่ะมันเหลียวเบิ่งแม่ด้วยความประหลาดใจแบบว่ามันไม่เคยเห็น ตื่นตระหนกด้วยความประหลาดใจ ได้หลายอยู่บ่ป่านั่น
เอ้ยไปหามาลุ่ม ต้องแบบนี้ ปลาน้อยปลาเนี้ยเฮาบ่ได้อันแบบนี้นะเลย เอาว่าง
วางเลยจ้า จอมลงไปจักนาทีอย่างมายกนะ
โอ้ยเพิ่งเว้ยพุ่นเลย
30 นาทีป่ะ โอ้ เพิ่นตื้อแหน่ะกระตามดีๆพ่อตอบ
นะเขาบ่เก่ง อ้าวมันอยู่ระดับนั้นแหละมันหายมันหายใจ
พูด มันคือตึกแหพุ่น
โอ้ คนน้อยก็มาบ่ไป เบิ่งอีตาคนน่ะเบิ่งอีตาดักกุ้งคนเอ้าลึกด้วยน่ะ
พอขออิงไป
อ๋อ
ตาโดนขี้ตมดู
ดึงขึ้นไปเนี่ย นี่ตาโดนที่ตมดู
นี่แหละครับวิธีการปัก เมื่อก้อนนั้นครับปักบ่ค่อยดีหรอกโอ้
ปลาน้อยหลาย
เพิ่นปัก
ปลาน้อยเกินนั้นหลาย
อีก 4-5 นาทีมาเบิ่งเทียนึงนะครับเด้อว่าจะ ประสบความสำเร็จบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งไปว่านแหต่อ มื้อนี้หาอยู่หากิน มัดมือแล้วเฮา คนน้อยโอ้ฮ้อนวะมา
บอนบ่เฮ้ย บอนให้โตบ่ให้แม่ บอนให้โตบ่
ตามมาตกปลา ปลามันย่าง
เฮ้ละ โอ้ เอา อันนี้หมกอยู่หันเด้ นี่หมก หมกง่ายก็ได้ น้อยว่าจุ้งหลายลงมาจ้อมไปเมียน มันคือว่านแห่ไข่นี่หนังเลย นะ แล้ว
ไปเฮ็ด
ครับ
ไม่เคยถีบกินลงไปเก็บหัวเด้อ
ลบโควิดมายุทธหน้าพี่ตัว มันโอ้ดำหัวน้ำตื่นบ่ติ ดำหัวน้ำตื่น ดำหัวน้ำตื่นนี่ไอ้ป่าอ้อยจะแห่เด้ ดำหัวเรียบกับคนฟู ไม่รู้ไป ป่าแล้วมัน ไปที่อยู่ให้แหละ น้ำบ่เคย
ไปตกปลาตกเบ็ดกันครับที่นี่ฮะเบิ้งเพิ่นวานแหเรา ละอุปกรณ์อยู่นั่นครบ จิบอย่างนี้ จิบอย่างนี้นะมันอยู่ในถุงนั่นแหละ
มันจะปลอมบ่
ตะกร้อน้อยครับ เรื่องสูตรนี่ เป็นไง แก่นฟุตบอลใส่ เม็ดโฟมใส่หาเม็ดโฟมกันเม็ดโฟม
เก็บลงมาอย่าง
ใส่ จิบ เดี๋ยวเม็ดโฟม โอ้เบ็ดเบอร์ใหญ่พูดเนาะเบ็ดเบอร์น้อยบ่ได้มา
ไม่ใช่เบ็ดเบอร์ไง
เบ็ดนี่เบอร์ 8
พลังวัว เต็มเลย ให้แต่40โตไม่หายไปใส่เบิด
ตาขายแล้ว มีคนมาขอซื้อตาเลยขาย
แล้วแต่สาวรสจะฟังคน
จ้ะ
สาวรสจะใส่
นี่
ทุกคน
ข้างมันเลยข้าง พังแล้วมั้งอิงบ่มา
ตาบอกว่าสาวรสยังอยู่ดี
ไป ไม่ต้องไปหรอกแดดร้อน
อันนี้เด้อ
ไป
จะไปกุ้ง จะไปกุ้ง
โอ้เย็นเย็น น้ำเย็นมากครับ เย็น
พ่อ มา
เหรอ
มันซูมว่าได้ มันซูมว่าได้ยังลงไปเด้อ
ไม่ได้ไม่ได้ ปลดออกว่า ตัวเล็กไปปล่อย
อ้าว
เดี๋ยวเก็บมันเล็กไปครับ ไม่ไหว
เซรั่มฉันจะเอาอยู่ไหมเนาะคนปิ้งปลาเนี่ย
<laughs>
ปลานิ่นที่สองตัวอยู่ใน โอ่งว่าไต่ควายไหนก่อน
นี่แหละครับใส่ด่างเลย เนี่ยครับเนาะ
ไทยไปทางรถไถจะไทยเลย คนไล่ปลากันไล่ ปลาหน่อย มันยังบ่ใหญ่ น้องนี่ปลาหลายแต่ยังบ่ใหญ่
เห็นแล้วครับจะปลายังอะไรเนี่ยตึกๆอยู่เนี่ย โอ้ สู้อยู่สู้อยู่เนี่ย ติด หลุดแล้ว
น้ำเลย
โอ้ ปลา ตะเพียนซ้ำนี่โอ้ปลานิ้นซ้ำนี่ละ
โอ้ยปล่อยมันสา ปลาน้องนี่มันยังน้อยอยู่
ตัวน้อยครับเปลี่ยนปล่อย เท่านั้นละ เอากระชังมาใส่ ละ กุ้ง กระชังมาใส่ ปลาขาว เอาติดแล้วติดแล้วครับ มัน ยิงยิง ติดแล้วติดแล้ว ยิง ปลาจระเม็ดโอ้ปลานิล
ไม่มีไป นี่แล้วใส่
อันนี้ก็เป็น ทางไม้นะครับทางไม้ที่เพิ่น ทำเนาะที่ ทำมุ่งหน้าไปด้านนู้นนะครับจะไปมุกดาหาร คำชะอีมุกดาหาร นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับ ส่วนด้านนี้ ก็จะไปกาฬสินธุ์นะ ทำเป็น4 เลนนะครับ ถาทุ่งนา ครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ตอนเย็นแล้วแหละ มี เอางัวมาปล่อยนะครับ เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นฝาย ถ้าเป็นช่วง ฤดูฝนฤดูเนี่ยน้ำแถวนี้มันก็จะเต็มนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวแห้งแล้งเนาะ ครับ เมื่อนี้ก็มา เที่ยว นะครับมาเที่ยวป่ามา ไล่มานาเนาะ ก็เป็นบรรยากาศ ที่ สบายๆแถวบ้านนอกนะครับก็เนี่ยเป็นบรรยากาศ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ กับ เพื่อนๆที่เขาติดตามอยู่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม ให้นะครับ ก็เป็นกำลังใจ ซึ่งกันและกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Baan SomWang ที่นี่ ทุ่งนาบ้านงิ้ว ตำบลโนนยางอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับ สวัสดี ปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 29 เนาะ สวัสดีครับ